น่าจะพอแล้วมั้ง มา มามา เอ้ย แค่ฟาร์มอย่างนาน อุ้ยทำได้เฉย โอ้ยอุ้ยเกือบตก เห็นไหมไก่จริงเนี่ยเห็นไหม โอ้ไก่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 มีแต่คนไก่อะไรมึงคีเปอร์ กูไม่ได้โปรนะกูไม่ได้โปรนะ เอ้า มามามาเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึง เอ้ย โอ้ไก่ไก่เกือบตีเตียงได้อ๋อมันจะเตียงมันแตกละ ไปไหนจ้าไปไหนจ้า โอ๊ย ไปไหนจ้าไปไหนจ้า ไปไหนจ้าไปไหนจ้าเอ้ย มันอยู่ปะ น่าจะอยู่นะ อยู่หนึ่งคน น่าจะง่าย สวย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  ไก่ สีเหลืองก็เก็บเอมเมอรัลด์อย่างเดียวเลยนะครับ เฮ้ย
Narrator, narrator, narrates chat.
อะไรเนี่ยโอ้ชิ
Narrator, narrator,
โอ้ชิ
off.
หึ หึหึหึ เป็นอะไรมากปะ เป็นอะไรครับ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 2-1เอาไม่ลงเหรอครับ โอ้ เฮ้ยแอปเปิลของฉัน หนึ่งก้อน เฮ้ย มาดิ มาดิเฮ้ย ปาดิปาดิไปมาดิปามาดิ โอ้โหโอ้โห2-1ยังเอาไม่ลงโอ้โหโอ้โหจะเก่งเกินไปแล้วครับ โอ้ขุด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  easy ยังไม่ได้ Breezily Bridge เลย